นะอย่าพูดคำหยาบกันนะ
ขอไลฟ์ด้วยขอไลฟ์ด้วย
พี่อูนี่แหละ
เฮ้ยขอไลฟ์ขอไปไลฟ์ด้วยดิ ก่อนจะไลฟ์บอกพี่อูก่อน
ตายแล้วเหรอเจมส์
ได้แล้ว
เฮ้ยเจมส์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 เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ในนี้
สวัสดีครับ
ไปรับพี่อยู่ก่อนมึงไปรับพี่อยู่ก่อนมันจะได้เรียบร้อย
มาไลฟ์ไม่ใช่
อะไร
อย่าไลฟ์เดิน
เอาแค่ตรงนี้
เนี่ยนี่
เดินเลยเดินเลย
สวัสดีครับทุกคน โอ้โห วันนี้เรามาทำอะไรกันไหนพูดสิ
วันนี้เราก็จะมา
อันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เรามีเซอร์ไพรส์
โอ้โหทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
มาดู อี พี อะไรดี
เรามาดู อี พี สิบเอ็ดไง
อ่าโอ
ใช่
อี พี สิบเอ็ดครับ
โอ้ยหน้าดำปีเลย
โอ้
เราซ้อมเออวะ
โอ้ย
เราซ้อม
มึงอย่ายุ่งกับกู
เราซ้อมคอนเสิร์ตมาแล้วนี่พวกเรามารวมตัวกันอยู่ที่
ใช่ ดู อีพี สิบเอ็ดครับ
บ้านน้องพร้อมครับ
ใช่ครับ
ใช่ ตอนนี้มีคุณกรพรหมนิยมศิลป์กำลังเดินมานะครับ
กำลังมานะ
Yes sir
Yeah.
ช้ามากเลย
มาช้ามากเลยอ่ะ
อืมใช่
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้บ่นนะแต่ก็มาคนสุดท้ายอ่ะ
นัดกี่โมง นัด ตอนนี้เวลา
นัดเที่ยงคืนสี่สิบเนาะ
ทุกคนก็รออ่ะ
ไม่ตอนนี้ตีหนึ่งนัดตอนสามทุ่มครึ่งตอนนี้ตีหนึ่งแล้วคุณกรณ์พรหมยังไม่ถึงเลย
เบื่อ
นัดกี่โมงนะ
สามทุ่มครึ่ง ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วทุกคนคุณกรณ์พรหมยังไม่มาแล้วผมฝากทุกคนนะเห็นคลิปนี้นะช่วยไปปั่นทวีตว่าคุณกรณ์พรหมนิยมศิลป์
มาช้า
มีความไม่มีความรับผิดชอบกับผู้กำกับเราผมว่าไม่โอเค
ใครกำกับดีกว่าระหว่างทิวสนกับคุณกรพรหมนิยมศิลป์
ทุกคนเริ่มหมดเลยทุกคนแฮชแท็กทิวสวนมาเลยเดี๋ยวผมเรื่องหน้าผมกำกับเอง
ทิวสนกดอะไรทิวสนกดหนึ่ง
ทิวสวนคนหนึ่ง
ใช่ไหมอย่างเพลงเพื่อนเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนี่ก็โอ้โหกี่ล้านวิวไปแล้ว
หนึ่งหรือสองอ่ะ โอ้โห อุ้ยก็แซงจริงๆมันแซงทุกๆเพลงเลยนะไอ้ที่เพลงผมกำกับพูดก็พูดอ่ะ
ใช่ นี่ผมว่าสิบกว่าล้านแล้วนะใช่ไหม
สิบกว่าล้านอุ้ย น้อยไป
อันนั้น
อันนี้คือเป้าหมายแบบเล็กๆเดี๋ยวขึ้นไปมากกว่านี้แน่นอนทุกคน
อ่ะ โอเค
แต่อย่าลืมด่าอย่าลืมว่าคุณกรณ์พรหมนะ
ได้ อย่าลืมด่า
อย่าถึงก็ด่าแต่ผมโดนเอาแค่ว่าพอคุณกรณ์พรหมเขาช้ามาก
อ่าอ่าอ่าโอเค ครับนะแต่ผมอยากรู้มากเลยหมื่นเจ็ดคนที่เอ้ยหมื่นเจ็ดพันคนกำลังดูอยู่นี่คือไม่ไม่
ไม่นอนหรอ
ไม่นอน
หลับไม่นอนกันเหรอครับ
อุ้ยเออว่ะตีหนึ่งแล้ว
ใช่
มาดึกมากลูก อุ้ยนี่ดึกออกมานี่เวลาปกติ
ใช่
เออเวลาปกติ ผมยังไม่นอนช่วงเนี้ย
คุณโฟร์ทำอะไรครับ
อ่ะคุณโฟนแหละคุณโฟนเขานั่งทำอะไร
โอ้
โอ้
คนนั่งสวยอะไรคนนี้คนเดียว
อุ้ย
อุ้ยแล้วดูท่านั่งเนี่ย
อุ้ยทำไมชมกันสวยอ่ะ
มาลงมาเลยมาก่อนหน่อยเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
แก้วเลย
แก้วเลยอ่ะ
อ้าว
คำว่าแก้วนี่แปลว่าอะไร
คล้ายๆก่อยอ่ะ
แต่แก้ว
ก่อยไง
แก้วนี่ที่เอาไว้ใส่น้ำ
แก้วเลย
นั่นมัน
กินป่ะ
นั่นมันแก้ว
แก้ว
อ๋อ
อืม
คิดต่ออยู่แต่ก็ไม่เอา
กินอ่ะ
จะเอาคิดคิดคิดไม่ออก
อ๋อ แก้วเนี่ย
หยุดคิดแบบนี้
มันมันจิ้มกับหมูใช่ไหม
อ๋อ หมูไง
อันนั้นแจ่ว
อ่า
อ่า
อุ้ยฮาวอ่ะโฟสโอ้ย
โอ้ยโหฮาว่ะโหตลกอ่ะ
โอ้ขำอ่ะโอ้โหโฟสโอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
สุดยอด Number one
เอาเอาเอามาอีกสักมุกเอออันนี้เตรียมฮาเลย
Number one
อันนี้เตรียมหาเตรียมหาทุกคนนะ
อันนี้เตรียมฮาเลยเดี๋ยวเอา warm warm กรามรอแล้ว
เตรียม เตรียมเตรียมไหลโยกอะเตรียมไหลโยก
มา
อ่า
โอ้โหยัง
ยัง
อันนี้
เอาเร็ว
อันนี้อันนี้ความคิด
ไม่ ไม่เอาเร็วเร็วเร็ว
ชอบชอบ
เร็วเร็วเร็ว
ชอบชอบเอาเร็ว
ไอไอ
เฮ้ย
โอ้ยเอาทำก่อนกับแอม
ไอไอแจ๋วเนี่ยที่มันไอนี่ป่ะที่มันแบบร้องเหมียวเหมียวป่ะ
ฮะ นั่นมันแมว มึงไม่ตรงเลย
โอ้โห
จางมากโอ้โห
ความเงียบ ความเงียบที่ดังที่สุด
ยกตัวอย่างเป็นเพลงด้วยนะโคตรแย่เลย
จางมาก
เงียบ มึงโชว์ foot fetish ดู
เฮ้ยเอาใหม่เราต้องสู้เอาใหม่เอาอีกมุกหนึ่งเอาอีกมุกหนึ่งมุกนี้นี่บอกเลยทุกคนบอกเลยว่าฮาแน่นอน
หาแน่นอน
ไอไอไอ ไอไอแจ๋วที่มันไอนี่ป่ะที่มันแบบตกใจ
แอว
แอวแอว ไอชักกระเดี่ยว
แอลคืออะไร
คืออะไร
อ่ะชักกระเดว
เปิดตัวคุณกรณ์
โอ้ย
เออ
แทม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 
คุณ
สวัสดีครับคุณกรณ์พรหม
กรณ์ผมครับ
เราครับ
นี่ผมไลฟ์อยู่ครับคุณคุณกรณ์พรหม
สื่อหน่อยครับ
วันคุณวันที่สื่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนสื่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
โอ้โห
นะตอนนี้เวลาตีหนึ่งทุกคนนะตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
คนครับคุณกรพงศ์
ใช่
ทุกคนคิดเอา สี่ชั่วโมงไม่เกิน
เออคุณคุณไปทำอะไร
มาแล
จริง
มา
้วพี่อู๋ครับมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
คุณทำอะไรมา
อะไร
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ไม่ก็พี่ทำงานหนักพี่ทำงานอ่ะพี่บอกแค่นี้
อ่า
อุ้ย วางยา
ทำงานหนักเพื่อพวกเราเมื่อกี้ผมผมอยากพูดว่าคือเมื่อกี้เนี้ย มีคุณทิวสนพูดมาว่าคุณกรณ์พรหมนิยมศิลป์เนี่ยมีความรับผิดชอบที่ไม่พอ
เฮ้ย
มาไม่ตรงต่อเวลา
เฮ้ยไอเจมเอาดีๆพูดกูไม่ได้พูดเจม เจมเอาดี
เอาละ เอาละ
หลักฐาน
เจมเอาดี
ไม่แล้วแล้วไวเหมือนกันนะเจมเอา
หลักฐานอยู่
เจมเอาดีๆกูยัง
ดีๆเจม
เขารู้หมดเขารู้หมดเลยนะคือสนคนไง
ต้อง ยังต้องทำงานต่อเจมเอาดีๆ
ผมพูดถึงทิวสนเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงมาร์ค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูโอเค
คุณยอมรับหน่อย
ใช่เหรอขอสักเพลงอ่ะไม่อยู่นี่ ว่าจะอะไรแม้พรุ่งนี้
มา
โอ้โห
แม้
เฮ้ยขึ้นถูก
คีย์ไหนเนี่ย
เฮ้ยขึ้นถูกนะเว้ย
ขึ้นถูกขึ้นถูกขึ้นถูกนะ
ขึ้นถูกนะ
มา
นี่
อ้าวทำไมสูงขึ้น
ไปต่อไปต่อ
มาพรุ่งนี้พอ
เฮ้ยเสียงอึ้ง
เออ
ไปชมในคอนเสิร์ตใน
ไปฟังต่อใน YouTube ไปไปฟังต่อในคอนเสิร์ต
YouTube ไปฟังต่อใน YouTube ใน YouTube เออ
เออ
ไปก่อนไปฟังในคอนเสิร์ตไปฟังใน
คอนคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบแปดมีนากับสิบเก้ามีนาคมครับ
โอ้โห
จัดที่ไหน
ยูเนียนมอลชั้น
อยู่ในหออยู่ในหอ
อยู่ในฮอลอยู่ในฮอล
ยูเนียนฮอลครับ
ไม่ได้เหรอ อ่า
ยูเนียนฮอลนี่อยู่ที่ไหน
ลาดพร้าวครับแถวๆอยู่ที่ยูเนียนมอลนั่นแหละครับ
มันก็คือยูเนียนมอลนั่นแหละ
บนยูเนียนฮอล
บน
ต่อที่สอบเดิมดีช็อตกล้อง
ซื้อซื้อตอนนี้ตอนนี้บัตรหมดแล้วแต่ยังซื้ออะไรได้อยู่ครับ
เดินหนีออกกล้องเลย บัตรออนไลน์
ตอนนี้ยังซื้อบัตรผ่าน live streaming ได้นะครับ
เฮ้ย
อุ้ยคุณเป็นงานเป็นการซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
คุณที่สุดยอด ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
ไทยทิคเก็ตเมเกอร์
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ไทยทิคเก็ตเมเกอร์ครับแสดงไปแล้วหนึ่งชั่วโมงก็ยังซื้อได้นะครับ
หน้ามึงแย่มากเมื่อกี้หน้ามึงแบบช็อตมากอ่ะ
ตาหาเพื่อนเลย
ตาแบบ
เดี๋ยว
เราเริ่มมาเลย
พวกเราขอลาไปดู อีพีสิบเอ็ดกันก่อน
รับชมรับชมซีรีส์กันก่อน
มีใครมีวี
รับชมซีรีส์กันก่อนอะไรนะ
ไอยู วีกับวูไหมฮะ
อะไรนะ
มี
มีอะไร
มีใครมีวิวไหมครับ มีใครมีวิวไหมครับ
วิววิว วิว
มีอยู่
ไอ้พร้อมด้วยพร้อมเนี่ยไม่ต้องเล่นมุกเลยฮะ
มีใครมีวิวไหมครับ
ไม่
ก่อนที่จะพูดนี่คือผ่านกระบวนความคิดให้หามาแล้ว
อ๋อ อันนี้คือคิดมาแล้ว
อันนี้ คิดมาแล้วว่าต้องหาแน่
แอปอะไรนะ
ไม่เชื่อมหรอก
วิว
โอเค โอเค
ไม่เชื่อมหรอก
เริ่มเลย
อ่า โอเค
ใครใช้ไอโฟน
ก็เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
โอเคเอ้ยแต่แต่แต่ก่อนจะลากันไปนี่พี่มาร์คนั่งอยู่แล้ว
มีไหม
ลองสักหนึ่งบทเพลงครับ
เอางี้ว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับ
มีรักแฟนเพลงทั้งหมด
หมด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 
มิตรรักแฟนเพลง
ไม่ว่า
โว้ย
ว้าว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 
เอา
มันเอามุกล็อกแขกอะแขกแขกผู้มีเกียรติหน่อยแขก
คุณคุณจะคุณคุณทำไอโค้ให้ผมได้เหรอ
ได้ครับ
โอเคลองดู
ได้
แขกผู้มีเกียรติก่อนนะ
สวัสดี เกียรติผู้มีเกียรติ
เขียดผู้มีแกก ว้าวแยกละ
สวัสดีครับ
ครับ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 
ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับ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 
ครับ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 
สวัสดีจ้า
ครับครับครับ
จ้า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 
จ้าแล้วจ้าจ้า
เฮ้ยทำไมเล่นไวยังอ่ะ
แขก เขียดผู้มีแก่
แจก
แต่
แฮ่แขกผู้มีเกียรตินะครับเชิญพับกบ
พระ
พบ
พบกับ
พวกเรา
กับ
แฮ่โอ้โหแม่งไม่ทันกูเลยเว้ย
อ่า
<laughs>
ไม่ว่าท่านที่มาจากบ้านทุ่งแดนดิน
ดินดินดิน
เด่นเด่นดิน
บ้านดินแดนไกล
ไก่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 
ได้ไกลไกลไกล
เชิญพบกับ
กลับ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 
พระกับกับกับตีราคาเลยมึง
นักร้องเสียงทอง
ทอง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 
ทอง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 
คุณพอ
พร้อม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 
คุณพ่อ
หรือเปล่านะ
โอเคลาไปก่อนนะครับเขาว่ามาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาเพราะว่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่ะ ลาไปก่อนครับ
ยอด
บ๊ายบายบ๊ายบายทำอะไรกันอ่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเราต้องดูแค่วิวเหรอ
บ๊ายบายครับทุกคน กูดไนท์ครับ
มีใครมี
อุ๊ย